สวัสดีครับผมผมวิภัยไงจะใครหลานนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมี product ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกท่านดูคลิปนี้ตอนนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นวันเดียวกับวันนี้ที่เปิดตัวเลยนะครับผมและมันยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะครับผมผมขอแจกเป็น สอง ตัวเลยแล้วกันนะครับผมอ่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Ecovacs เขานะครับผมเป็น Deebot สองรุ่นนี้เลยนะครับอ่ารุ่นนี้รุ่นแรกนะครับผมเป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะครับผมเป็นรุ่น T9 นะครับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่น N8 Pro นะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวรองท็อปนะครับผมแจกทั้ง สอง ตัวเลยด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกท่านสนใจร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับผมแค่กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับผมแล้วกด subscribe ผมไว้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับว่าถ้าเกิดทุกท่านได้ไปแล้วเนี่ยทุกท่านจะใช้งานยังไงบ้างนะครับผมจะไปดูดคอนโดจะไปดูดบนเตียงเมียอะไรก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ายอดไลค์มาถึง หมื่น เมื่อไหร่นะครับผมก็จะไม่นั่งสุ่มคอมเมนต์ดูนะครับผมสองรางวัลนะครับผมรางวัลแรกก็เป็นตัวของ T9 ตัวนี้นะครับผมรางวัลที่ สอง ก็เป็นตัวของ N8 Pro ตัวนี้นะครับผมคราวนี้นะเรามาพูดถึงพรีเซนเตอร์กันบ้างนะครับผมหลายๆคนอาจจะเคยดูซีรีส์เกาหลีนะครับผมซึ่งดันนะครับผมผมรู้จักคนนี้พอดีนะครับเพราะว่าแฟนเก่าเนี่ยผมให้ดูเรื่องนี้พอดีเลยนะครับผมคนนี้เนี่ยชื่อคุณ HyunBin ใช่ไหมอ่ะชื่อจริงเขาชื่อ HyunBin นะครับผมแต่ชื่อในเรื่องเนี่ยชื่อว่าลีจันยอกนะครับ
이승혁 씨, 그렇게 가버리면 어떡해? 뛰지 말라고! 그렇게 가버리면 난 어떡해?
อ่ะเรามาคุยกันเรื่อง product กันบ้างนะครับผมอ่านะครับสองตัวนี้เนี่ยหน้าตาข้างนอกเนี่ยต้องบอกว่ามันคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างน่าจะเหมือนกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะครับแต่มันจะไม่เหมือนกันเรื่องฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมที่ค่อนข้างจะ specific สลับเป็นรุ่นไปนะครับผมก็อ่าเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับว่าสองตัวนี้ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับผมเรื่องแรกนะครับเรามาคุยเรื่อง appearance กันก่อนแล้วกันนะครับผมเรื่องสองตัวนี้เนี่ยตรงข้างบนค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆเลยนะครับผมผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว T9 นะครับผมซึ่งเป็นตัวท็อปเนาะนะครับผมเวลาที่คุณใช้งานเนี่ยคุณเปิดง่ายๆนะแค่นี้ปึ๊บอ่ะเปิดแค่นี้เองนะครับผมอ่ะไอ้รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้ตัวนี้เป็น N8 Pro นะครับผมซึ่งก็เป็นรุ่นอ่าตัวกลางนะครับผมแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับผมอ่าปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่มเปิดปิด Wi-Fi นะครับผมหรือว่าเป็นตัว Reset Wi-Fi นั่นเองนะครับผมปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มปิดเปิดปิดนะครับผมไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นแท้งการเก็บพวกฝุ่นต่างๆนะครับผมผมชอบที่ว่านะครับเขาเอ่อมีของให้ครบเลยนะครับผมผมสมมติว่าตรงนี้มันเต็มแล้วเนี่ยคุณดูดฝุ่นมาประมาณเดือนนึงแล้วนะครับผมคุณสามารถเปิดปุ๊บอย่างนี้นะครับผมเอาออกมาได้เลยนะครับแล้วคุณก็เอาไปทิ้งนะครับอันนี้ผมดูดไปประมาณสักน่าจะครึ่งครึ่งวันนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะครับมีตัว brush มีอะไรมาด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่ะเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างจะให้มาครบมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้งานแบบทันทีนะครับก็ผมขอชมเลยนะครับว่าเออเขาค่อนข้างจะดูแลผู้บริโภคนิดนึงเลยนะครับเวลาที่คุณล้างเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้นะครับปุ๊บง่ายๆแบบนี้เลยนะครับล็อกนะครับผมรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับผมอ่ะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับผมนอกจากไอ สีอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยก็คือด้านล่างนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นตัว N8 Pro นะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมลองใช้งานนะครับผมอาจจะเลอะเทอะนิดหนึ่งขอโทษด้วยนะครับผมขออธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณพูดถึงหลากหลายนะครับผมแล้วก็การใช้งานที่มันค่อนข้างจะแม่นยำมากๆเนี่ยตัว T9 ตัวนี้นะครับผมจะมีภาษีดีกว่านะครับผมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมรุ่นนี้มีม็อบนะครับผมรุ่นถูกมีม็อบรุ่นพี่มีม็อบอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้สองแบบนะครับผมซึ่งนะครับผมคุณอยากจะใส่แบบมีม็อบก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณจะออกก็ได้นะครับในกรณีเนี่ยผม feedback ก็อย่างหนึ่งก็คือว่านะครับแท้งที่ใส่ตรงนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผมเอาออกให้ดูก่อนปึ๊บแบบนี้นะครับไอ้แท้งอันนี้นะครับผมมันเป็น air refreshener นะครับผมหมายความว่า มันจะส่งกลิ่นหอมตลอดนะครับผมอันเนี้ยนะครับอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นแคปซูลกลิ่นหอมๆของเขานะครับผมซึ่งค่อนข้างจะหอมเลยนะครับผมมันมันทำให้ห้องหอมได้นะครับผมลองแล้วนะครับผมอ่ะคุณใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอ่ามันจะแยกแท้งกันนะครับผมอันนี้เนี่ยไว้ม็อบโดยเฉพาะนะครับผมอันนี้เนี่ยไว้เขาเรียกว่าไงเหมือนกับว่าให้กลิ่นหอมนะครับผมคุณจะให้กลิ่นมันหอมปล่อยมาเฉยๆก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณจะให้มันเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับอ่าดูดฝุ่นไปด้วยแล้วก็ปล่อยกลิ่นหอมไปด้วยนะครับผมซึ่งมันแยกกันนะครับผม complain เขาไปแล้วนะครับว่าทำไมไม่เอามารวมกันนะครับผมมันเสีย feature นะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับผมถ้าเกิดเอามารวมกันเนี่ยมันจะทั้งม็อบได้ด้วยนะครับผมส่งกลิ่นหอมได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ครบเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอย่างนี้นะครับผมไอเนี่ยคุณต้องแยกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมต้องมานั่งเปลี่ยนเองอะไรพวกนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมอันนี้เนี่ยผมใช้ไปแล้วนิดหนึ่งนะครับผมวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับผมอ่าไอตัวเนี้ยผมชอบด้วยนะครับที่เขาแบบไอตรงอ่าตรงผ้าไมโครไฟเบอร์ตรงนี้นะครับผมที่เขาไว้ใช้ขัดอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันขัดให้ดูด้วยนะครับว่ามันขัดได้โหดขนาดไหนนะครับคุณเปลี่ยนข้างล่างเนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าไอ ที เก้า รุ่นท็อปเนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่สามารถเปลี่ยนไอ้นี้ได้นะครับผมไอตัว N8 Pro ตัวเนี้ยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมคือเป็นม็อบมาอย่างนี้เฉยๆเลยนะครับแต่ไอตัวม็อบตัวเนี้ยเปลี่ยนได้นะครับผมเอ่อสิ่งที่แตกต่างกันหลักๆแล้วนะครับผมก็คือว่าตัว ที เก้า Pro ตัวนี้นะครับผมความที่มันเป็นตัวท็อปใช่ไหมครับหนึ่งเลยก็คือว่านะครับเซนเซอร์มันจะแม่นกว่านะครับจากที่ผมลองมานะครับผมเอ่อความ complicate ของห้องผมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับผมทุกอย่างมันเก็บเนี้ยบนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยนะครับแล้วก็นะครับแรงดูดมันมากกว่าด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามพันปาสคาลนะครับผมตัวนี้เนี่ยสองพันหกร้อยนะครับผมต่างกันนิดนึงนะครับผมแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือว่านะครับผมก็คือการม็อบนะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าถึงคุณจะเห็นว่ามันม็อบทั้งสองตัวแบบนี้นะครับผมอ่ะแบบนี้สองตัวนะครับแต่ว่าแรงม็อบของมันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่สามารถ customize การม็อบได้นะครับคือเหมือนกับว่ามันม็อบแบบเฉยๆม็อบไปอย่างนั้นนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันม็อบแบบอย่างนี้เลยครับผมถ้าเกิดคุณปรับสุดมันปรับได้ด้วยนะครับผมว่าคุณจะปรับให้มันม็อบแบบเป็นตัว S ธรรมดานะครับขึ้นช้าลงช้าลงอย่างนี้นะครับหรือว่าจะแบบอย่างนี้เลยก็ก็สามารถปรับได้นะครับโอเคนะครับผมเรามาสาธิตการใช้งานกันบ้างนะครับผมสิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือว่านะครับคุณเอ่อโหลดแอปพลิเคชันของเขาไปง่ายๆนะครับผม Ecovacs search ไปเจอเลยนะครับผมอ่าผมสาธิตเป็นตัว ที เก้า แล้วกันนะครับผมซึ่งเป็นตัวท็อปเนาะอ่ะนะครับเวลาแบบนี้นะครับผมอ่าผมจะมีแท่นชาร์จอยู่สองอันนะครับซึ่งไอ้แท่นชาร์จนะครับเนี่ยอ่ะอันนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้นะครับผมปึ๊บอ่ะมันก็ชาร์จ
Locating. Please wait. Starting charging.
อ่ะมันก็บอก start charging นะ ครับผม
Please remove the reservoir.
เสร็จแล้วนะครับผมคุณก็กดเข้ามาในแอปของเขานะครับผม Ecovacs แบบนี้นะครับเวลาที่คุณเข้าไปนะครับผมเวลาคุณ register เงี้ยถ้าเกิดง่ายที่สุดนะครับผมคุณอย่าลืมปรับตัว Wi-Fi ของคุณเนี่ยครับผมไอ้ตรงเนี้ยตอน set up เนี่ยให้เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับผมตอนแรกผมลองห้า กิกะเฮิรตซ์แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับเรามาคุยกันนะครับผมพอเวลาคุณเข้าแอปไปแบบนี้แล้วนะครับผมให้คุณเนี่ยเซตทุกอย่างนะครับผมไว้ไว้บนแท่นชาร์จแบบนี้เฉยๆนะครับผมเหตุผลที่ไว้บนแท่นชาร์จแบบนี้เป็นเพราะว่านะครับผมมันจะทำให้เอ่อตัวเครื่องเนี่ยไม่งงนะครับว่าเอ้ยผมจะกลับมาผมจะกลับมาที่ไหนนะครับผมอ่ะกดเลยนะครับผม enter robot นะครับหลังจากที่คุณกด enter robot ไปนะครับผมมันก็จะบอกว่าเอออันนี้อันนี้ห้องเก่าผมนะครับมันสามารถเก็บ map ได้ทั้งสอง map นะครับผมตัวหนึ่งเนี่ยเก็บ map เป็น สอง ดี นะครับผมไอตัว N8 Pro เนี่ยจะเก็บเป็น สอง ดี เท่านั้นนะครับผมตัว ที เก้า ตัวนี้นะครับเก็บเป็น สาม ดี นะครับผมก็คือเป็นสามมิติเลยนะครับผมแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบเห็นแบบโอ้รู้เลยว่าเสาตรงไหนเป็นยังไงนะครับผมมี dimension เท่าไหร่ครบเลยนะครับผมค่าจะเป๊ะนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับผมคุณกด
Please wait.
auto นะครับผมมันก็จะไปนะครับอ่ะมันจะถอยมาเองเลยนะครับผมเนี่ยมันจะถอยแบบมาเองเลยนะครับ อ่า อันนี้คือผมปรับม็อบสุดเลยนะ เห็นไหมเห็นตรงม็อบไหมคือมันปรับเป็นเป็นสุดแล้วอะครับผมเห็นม็อบมันขยับไหมครับอันนี้คือมันกำลัง relocating อยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผมรอบๆมันมีอะไรบ้างนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันค่อนข้างจะระวังตัวมากเลยนะครับผมเห็นไหมซึ่งนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้คุณดูก็คือว่าดูได้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมคุณสามารถปรับได้ให้ดู setting นิดหนึ่งนะครับเวลาคุณเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ vacuum power นะครับผมมี water flow level นะครับ mopping preference นะครับผม air refreshing นะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเป็นความดังแบบ quiet นะครับผมแรงดูดก็จะไม่เยอะใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกเป็นแรงดูดสุดเลยนะครับผมก็คือก็คือแรงดูดดูดแรงสุดนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บคุณกด max plus ปึ๊บนะครับ เสียงดังสุดประมาณนี้นะครับผม เสียงมันก็จะดังสุดประมาณนี้เองนะครับ มันก็แรงสุดได้แค่นี้นะครับ แต่นี่คือดูด สามพัน สามพัน ปาสคาลแล้วนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับ มันรู้ว่ามันขึ้นไม่ได้ มันลงนะครับผม มันรู้มันขึ้นไม่ได้ มันลงนะครับ เห็นไหมฉลาดไหมนะครับ อ่ะเราปรับให้มันเงียบก่อนนะครับผม อ่า คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการหลบของมันบ้างนะครับผม แล้วก็การ generate แบบแบบต่างๆนะครับผม อ่ะ คุณมาดูตรงนี้นะครับ คุณสังเกตว่านะครับผม อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคุณคุณมาดูใกล้ๆตากล้องตากล้องใกล้ๆครับ เนี่ย เห็นไหมดูความเนียนนะ ดูความเนียนเห็นไหมเห็นไหมดูเซ็นเซอร์ไหมเห็นไหมเห็นไหมขอบชนขอบนะครับผม ขอบชนขอบนะครับ เห็นไหม เห็นไหมขอบไม่จะจะติดอยู่แล้วนะคุณดูเนี่ย <laughs> นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาดูด้วยนะครับว่า N eight Pro เนี่ยที่เป็นรุ่นรองท็อปเนี่ยมันทำได้อย่างนี้ไหมนะครับผม อ่ะเนี่ยนะครับ แล้วคุณสังเกตข้างหลังนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตเห็นเงาเห็นไหมอันนี้คือม็อบแบบเอ่อขัดเลยนะครับผม น้ำเยอะสุดอะไรเยอะสุดนะครับผม เห็นไหมเนียนไหมเห็นไหมครับ สังเกตม็อบข้างหลังนะครับผมมันขัดแบบขัดแบบเอาจริงเอาจังอ่ะ <laughs> เห็นไหมอ่า ตรงไหนมันไม่ทำความสะอาดตรงไหนมันไม่เนียนเนี่ยมันก็จะไปตามเลยนะครับผมมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากเรากด pause ไปปุ๊บนะครับคือเราอยากจะให้มันกลับแล้วเราก็กด to return to charge นะครับผมโอเคนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งกลับไปที่ชาร์จเองของมันนะครับ คือมันรู้อยู่แล้วนะครับว่าที่ชาร์จของมันอยู่ตรงไหนนะครับผมมันรู้ว่ามันวิ่งมาตรงไหนบ้างนะครับผมก็นะครับมันก็จะไหลๆไปเรื่อยๆนะครับผมมันรู้แล้วเอ้ย ที่กลับอยู่ไหนนะครับผมที่กลับบ้านของมันอยู่ไหนก็ปึ๊บไหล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 นะครับผมปึ๊บนะครับผมมันก็จะเข้าไปเองของมันนะครับแบบนี้นะครับปึ๊บมันก็จะบอกว่าชาร์จอยู่นะครับคราวนี้เนี่ยเป็นรุ่นน้องบ้างนะครับผมอย่าง N eight Pro นะครับผมก็วิธีการง่ายๆเหมือนกันใช้งานง่ายๆนะครับคุณเริ่มจาก dock ของคุณนะครับผมคุณวาง dock ของคุณไว้สักที่หนึ่งที่ไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ ใส่ตัวเนี้ยนะครับผมเข้าไปแบบนี้นะครับเอาละครับผมหลังจากที่คุณเสียบไปแบบนี้นะครับก็เข้าแอปนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันต่อเร็วนะครับผมสแกน คิว อาร์ code นะครับผมจบเลยนะครับสแกน คิว อาร์ code เสร็จคุณก็ต่อ network สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ของคุณนะครับผมง่ายๆนะครับผมคุณ enter robot ไปแบบนี้นะครับปึ๊บอ่ะมันก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้อยู่ใน N N8 Pro นะครับผมผมจะให้มัน auto cleaning ไปนะครับกดปุ่มแบบนี้ปึ๊บนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับมันก็จะถอยออกมานะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่าเรามาดู option กันนิดนึงนะครับผมมันจะมี option ที่แตกต่างจากตัว ที เก้า นิดนึงนะครับผมก็คืออ่ะกดไป cleaning preference อย่างนี้นะครับปึ๊บเนี่ยมันจะมี option แค่นี้เลยนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับตัว ที เก้า นะครับแล้วคุณจะสังเกตว่าเสียงมันจะไม่ดุดันเท่านะครับผมอันนี้ผมปรับสุดทุกอย่างแล้วนะครับผมความดูดสุดนะครับผมม็อบแบบสุดอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าผมขออนุญาตปรับเบานะครับผมถ้าเกิดปรับเบาสุดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บ นี่คือเบาสุดแล้วนะครับผมตอนแรกนี่มันดังสุดนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างจะมีความต่างกันเลยนะครับ ที เก้า เนี่ยดุดันนะครับผมอ่ะเรามาดูม็อบกันบ้างนะครับผมปึ๊บนะครับเนี่ยอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าความละเอียดของมันเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันไม่เป๊ะเท่ากันนั่นเองนะครับเห็นไหมการเก็บขอบอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณสังเกตม็อบข้างล่างม็อบข้างหลังเห็นไหมครับอ่ะนะครับม็อบข้างหลังเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับ ไอตัวม็อบเนี่ยมันจะมันมันจะไม่ได้ ขยับหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะแบบเอ่อม็อบตามพื้นไปเฉยๆเนิบๆนะครับผมมันจะไม่เหมือนตัว ที เก้า นะครับที่แบบมันจะขัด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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสังเกตไหมม็อบเห็นไหมอยู่นิ่งๆเลยนะครับผมม็อบมันจะแบบไม่ได้ขยับไปไหนนะครับอยู่นิ่งๆนะครับ เห็นไหมอ่าแบบนั้นนะครับผมอ่าคุณมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมเห็นไหมถามว่ามันเนียนไหมก็เนียนนะครับผมเนียนแล้วนะอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขอบชนขอบเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นอ่าเป็นน้ำคุณจะสังเกตว่าเป็นทางเป็นน้ำนิดนึงนะครับเป็นเพราะว่าผมปรับม็อบแบบว่าเอ่อน้ำเยอะสุดอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะไปตามทางไปเสาะตามทางของมันนะครับผมเห็นไหม เนียนกริบนะครับผมหันนั้นนั้นหันนะครับขอบชนขอบนะครับผมแน่นอนนะครับนี่คือการใช้งานตามปกติทุกวันนะครับผมที่คุณต้องใช้อยู่แล้วนะครับคือคุณกดมัน auto ปกติให้มันทำงานทำความสะอาดไปไหนนะ ถึงแม้นะครับว่ามันจะไม่ได้เป๊ะเท่ากับตัว ที เก้า ที่ผมว่าไปนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงมากนะครับผมเห็นไหมนะครับ ขาเขอเนี่ยทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บใต้เก้าอี้ใต้อะไรมันรู้หมดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมหมุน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 นะครับอ่าจะแตกต่างจากตัว ที เก้า ที่ว่าตัว ที เก้า นี่มัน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 เหมือนกับแบบเขาเรียกว่าไง diff โค้งแบบ diff โค้งแบบเอ่อขอบติดขอบเลยนะครับผม แต่อันนี้เนี่ยก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ผมมองว่ามัน effective เหมือนกันนะครับผมเอาละครับผมคราวนี้เรามา test กันในแบบ extreme บ้างนะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเละเทะมากๆนะครับผมในห้องคุณเนี่ยคุณทิ้งของเรี่ยราดนะครับผมแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นหกเยอะๆอะไรพวกนี้นะครับอ่าผมจะมาดูประสิทธิภาพในการดูดของมันแล้วก็ม็อบด้วยนะครับผมแล้วเริ่มจาก N8 Pro ก่อนนะครับผมคุณกดไปที่ตรงนี้นะครับผมก็คือเหมือนกับเป็น virtual ออกมานะครับว่าคุณจะมาทำความสะอาดตรงไหนบ้างเป็นพิเศษนะครับผมอ่าแต่ว่าผมเนี่ยต้องการให้มันวิ่งทางตรงนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดตรงเกลือตัวนี้นะครับผมอ่าออกมาแบบนี้นะครับคุณกดออกปุ๊บกดออกเสร็จคุณกดเล่นนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยผมจะโรยเกลือนะครับผมเป็นทางเลยนะครับเป็นทางเลยนะครับผมอยู่ใกล้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมอ่าโรยเกลือเลยนะครับ นี่นะครับผมโรยเกลือเป็น ทางทางนี้เลยนะครับ ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับผม อ่าดูนิดนึงครับเห็นไหม สังเกตข้างหลังที่มันม็อบด้วยนะครับเนี่ยนะผมโรยโรยเกลือที่นี้เลยนะครับเห็นไหมปึ๊บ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 นี่นะครับ นี่ครับผมอ่าอย่างนี้นะครับ เยอะๆนะครับผมเยอะๆนะครับทิ้งเกลือไปเยอะๆนะครับปึ๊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 บนะครับ นะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงข้างหลังของมันเนี่ยตรงนี้มันความความความสะอาดเนี่ยค่อนข้างจะเนียบเลยนะครับผมเห็นไหมตรงที่มันม็อบเอยตรงที่มันดูดเอยนะครับมันเข้าไปหมดเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับมันดูดเห็นไหม เนี่ยนะครับผม ปึ๊บคือคุณสังเกตตรงที่มันวิ่งผ่านมานะครับผมคือ N8 Pro เนี่ยที่ผมว่าไปนะครับว่าม็อบมันเนี่ยมันไม่ได้แบบถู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 เยอะนะครับผมม็อบมันแค่ผ่านเฉยๆนะครับผมผ่านน้ำผ่านอะไรเฉยๆมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับก็ถือว่าสะอาดในระดับหนึ่งนะครับผมผมไม่ผมไม่ได้ expect ว่ามันจะสะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเแรงดูดของมันเนี่ยผมปรับสุดแล้วด้วยนะครับผมก็คือได้อย่างนี้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องตัวท็อปบ้างนะครับผมตัวท็อปเนี่ยผมหวังว่านะครับว่ามันจะทำความสะอาดแบบค่อนข้างจะเนียบเลยนะครับผมอ่ากดออกไปนะครับผมไปเลือกตัวอื่นนะครับเช่นตัวนี้ปุ๊บ ที เก้า นะครับผมกดไปปุ๊บนะครับ Enter Robot นะครับอ่า กด auto เลยดีกว่านะครับผมแล้วก็โรยไอ้นี่มันรู้ว่ามันจะหมุนไปทางไหนนะครับผมกดปุ๊บนะครับ เห็นไหมเห็นมันสั่นไหมความสั่นมันต่างกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับเพราะม็อบข้างหลังมันเนี่ยเห็นไหมม็อบมันม็อบมันขัดเห็นไหมครับ อันนี้นะครับผม ปึ๊บไปนะครับผม อ่าหมุนทางนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผม ปึ๊บ อ่านี่นะครับสังเกตข้างหลังเห็นไหมครับพอมันพอมันม็อบแล้วเนี่ยอะไรแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเนียบเลยนะครับ
I
เนี่ยนะครับ
Button. Starting cleaning cycle.
ปึ๊บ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  เนี่ยครับเห็นไหมคือผมจะแกล้งมันยังไงก็ตามเนี่ยมันจะสามารถดูดได้แบบค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเห็นไหมแล้วข้างหลังมันม็อบเนียนด้วยเห็นไหมครับเพราะว่ามันมีม็อบแบบถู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 เลยนะครับเห็นไหมปึ๊บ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  เนี่ยนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับปกติแล้วบ้านใครไม่มีใครเละขนาดนี้หรอกนะครับผมเนี่ยนะเห็นข้างหลังไหมครับ ความเนียบความสะอาดของมันนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าเนี่ยนะครับผมทิ้งเกลือแบบเละเทะนะครับอ่ามันก็จะวิ่งวิ่งไปดูดไปวิ่งวิ่งไปดูดไปนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยไหมครับ อ่านะครับผมปึ๊บ เห็นไหมดูดหมดนะครับดูดหมดนะครับเห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคนะครับผม ข้างหลังเนี่ยจะเกลี้ยงกว่าตัว N8 Pro อยู่แล้วนะครับเพราะว่าม็อบมันแรงนะครับผมม็อบมันม็อบมันถูนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ปึ๊บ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  เห็นไหมเห็นข้างหลังไหม ก็คุณสามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้มันทำความสะอาดสองรอบนะครับผมก็ได้นะครับ ให้มันทำความสะอาดรอบเดียวก็ได้นะครับผม อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เราเรามาดู result กันนิดนึงนะครับผมจะสังเกตว่าตรงเอ่อตัว ที เก้า เนี่ย ถ้าเกิดตรงไหนที่มันวิ่งผ่านนะครับผมมันก็จะ เนียนกริบนะครับผมเห็นไหมไม่ได้เนียนร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าทำความสะอาดค่อนข้างจะลึกเห็นไหมครับอ่านะครับผมค่อนข้างจะแบบไม่มีเศษเหลือมากมายนะครับผมอันนี้เนี่ยผมแกล้งทิ้งเละเทะเองนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็นะครับผมถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจ KhuiPhaiไงจะใครละนะครับหรือใน YouTube Channel นะครับ KP ขีด KHUI PHI KP KhuiPhai นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ล่างๆได้เลยนะครับผมเตรียมตอบตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ